สวัสดีเพื่อนๆชาวโมบายลีเจนแบงแบงแคนยูสไยอินดอร์ไทร์อิงูเดซัมปิงรองกันด <ambling. S nurture story> ้วยนะครับกลับมากับการสุ่มแฟนนี้อีกแล้วนะคะเพื่อนๆซึ่งครั้งที่แล้วเราไล่เดลาใช่ไหมแล้วก็ครั้งนี้มันต้องได้แฟนนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับถ้าไม่ได้นี่ก็คงแบบเกมบักแล้วแหละ จริงๆผมกะว่าจะสุ่มในวันที่29ของเดือนนี้นะครับแต่ว่าแฟนผมบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวมันตกเทนเดี๋ยวอะไรเงี้ยก็เลยแบบบอกให้ผมมาสุ่มนะครับผมก็เลยงั้นก็มาสุ่มเลยละกันนะครับผมเป็นคนเชื่อแฟนไงซึ่งวันนี้ผมก็มีเพชรอยู่1,777เพชรนะครับเพื่อนๆซึ่งในการสุ่มครั้งนี้เราจะไม่ได้ลดราคาในการสุ่มครั้งแรกไงเพราะว่าเราสุ่มไปแล้วนะครับในคลิปที่แล้วนะครับ โอเควันนี้ก็มีเพชรอยู่มีเพชรมาดูว่าเราจะได้แฟนนีในครั้งที่เท่าไหร่นะครับเพื่อนพูดติดขัดกันก็ขออภัยด้วยนะครับแบบมันตื่นเต้นไงจะได้สกินลูกหลักแล้วนะครับจริงๆก็อยากได้สกินตัวอื่นในกล่องนี้ด้วยนะครับเพื่อนถ้าแบบถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้เนี่ยคอลเลกเตอร์สองตัวนี้ครับเกนเจอร์กับฟาซ่านะครับแล้วก็มีตัวอีพิกที่อยากได้อีกตัวหนึ่งที่ผมอยากได้มากๆเลยก็คือฮายาบุสะนะครับเพื่อนอซึ่งสกินวงล้อเนี่ยสกินอีพิกในนี้ผมก็ขาด ขาดอยู่หลายตัวอยู่ครับขาดหายาเนี่ยหลิงก็ได้ครับหรือว่าหายาก็ได้ไม่ใช่หายาก็ได้ดิลาดเซลอตก็ได้หลิงก็ได้นะครับขอแค่แบบเนี่ยเป็นอีพิกอะแต่หายาอีพิกนี่คือแบบผมชอบสกินนี้มากเลยครับมันค่อนข้างสวยมากนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มกันครับว่าครั้งนี้เราจะใช้ไปกี่เพชรน,นะครับเพื่อนๆสาหรับการสุ่มสกินแฟนนีนะครับพูดถึงแล้วครั้งแรกก็มาจัดไป ต้องติ๊กอันนี้ออกก่อนหรือเปล่าครับครั้งที่แล้วเราไม่ได้ติ๊กไงอืขอนอหนอได้ไหมเพื่อนสแกนไลน์นี่มืออ่ะไหนลองสแกนหน่อยครั้งที่แล้วเราไม่ได้สแกนนะครับเราปล่อยให้มันสุ่มมาเลยนะครับโอ้โหนี่ไงสแกนคือสกินที่ได้มาเมื่อกี้นี่คือสกินซ้ำหมดเลยนะครับเพือ่อน <laughs> คือสกินที่มีอยู่ตรงนี้คือแบบผมมีทุกสกินแล้วนะครับเนี่ยที่อยู่บนหน้าจอตอนเนี้ยคือแบบฮะสแกนแล้วแบบโอ้โหสงสัยลายนิ้วมือเราต้องเปลี่ยนลายนิ้วมือแล้วมั้งครับเนี่ยใครมีมือมือสองขายบ้างครับขอเปลี่ยนมือหน่อย <c oughs> <c oughs> โอเคมาครั้งที่สองตัว๋วอ๋อตั๋วเรายังมีแค่สามนะครับยังไม่ครบสิบนะครับกดไปปุ๊บแฟนนี้ออกมาเลยได้ไหมแบบเนี่ยกดไปปุ๊บ โอเคมันมันใช้ตั๋วให้เราได้ด้วยครับบวกกับเพชรเพิ่มไปนะครับคู่ประจันบาลร้อยสิบสามจงออกมาเอยครั้งนี้เราไม่ได้กดนะครับได้เป็นกวินนเวียนะครับเพื่อนๆแตพูดถึงเรายังไม่ได้อีพิกเลยนะครับได้แต่อีพิกซ้ำเมื่อกี้นะครับ <c oughs> แต่กินนเวียสกินนี้ก็สวยอยู่นะครับ <c oughs> เออคามิล่า <c oughs> มาแล้วสกินธรรมรานะครับสาหรับคามิล่าสกินนี้ต่อมาต่อมาแฟนนี้ โอ้โหได้รูปปั้นลยลามาแล้วครับเพื่อนๆซึ่งผมอยากได้มากเลยครับผมไม่รู้ว่ามันจะสุ่มได้หรือเปล่าไงรูปปั้นลยลาแต่ว่าถือว่าดวงมานะครับวันนี้สงสัยแบบมันมีพลังงานบางอย่างที่แบบอือยากให้เราได้แฟนนีหรือเปล่าแต่ว่าโอ้โหดูดิได้มาทั้งหมด 7สก,กินนะครับแต่ว่าซ้ํา5สก,กินนะครับก็คือได้สก,กินใหม่แค่2สก,กินนะครับโอ้โห oh, ลงขวาลงซ้ายแบบนี้มันไปเทคนิคไหนเนี่ยมันมีมันมีทิศการดูด้วยครับว่าแบบการลงไหนลงไหนเราจะเปิดกี่ครั้งนะครับโอเคกดยินยอมไปก่อนปึ๊บกดกดไปตรงนี้เลยได้ไหมไปลุยจากตรงนี้ไปเลยครับได้สก,กินซ้ำมาเยอะจัดจนแบบจนตัวเราแบบมันมีด,ดีตัวมาให้เยอะแลวะ้วอ่ะ ขอแบบน้ำน้โอ้โหฮานาบิอย่างน้อยขอแบบวงล้อหน่อยก็ได้เพื่อนหน่วยเวนอมตอนนี้หน่วยเวนอมผมก็จะครบหน่วยแล้วนะครับจัดมาอีกหนึ่งสกินโอ้โหฮานาบีสองตัวเกือจับอะไรครับเนี่ยครั้งสุดท้ายยังแบบยังดวงดีกว่านี้นะครับเพื่อนแต่ครั้งนี้นี่แบบมันคืออะไรถ้าแบบได้ซ้ายส่งอีกครั้งหนึ่งลูกบอลลงซ้ายนี่คือแบบ ลัคก,กี้มากเลยนะครับถึงจะได้สกินแบบนี้ก็ยอมนะครับโอเคกดตกลงไปก่อนสงสัยเราต้องไปเปลี่ยนสกินข้างในก่อนครับสงสัยว่าสกินนี้มันยังแบบนะเราต้องใช้สกินเดิมครับเผื่อได้แฟนนีมามในรอบต่อไปเลยอะไรเงี้ยพูดเปเรื่อย <What? S 1> โอเคใช้สกินเดิมก่อนจัดมาโอเคตอนนี้เราก็เป็นแฟนนีสกินเดิมแล้วครับงั้นเราก็กดตรงนี้ตัวสิครั้งใช้1890เพชร หนึ่งสองซ้ำไปขอสแกนไลน์นิ้วมือตอนนี้เอานี่สแกนนานๆหน่อยอือไลน์นิ้วมือของข้าเห็นไหมว่าข้าสัมผัสแฟนนีเมื่อกี่แมทจงส่งแฟนนีมาให้ข้าตัวนี้ก็แฟนเป็นแฟนนีตอนเด็กนะครับเนี่ยอันนี้คือแบบแฟนนีตอนยังไม่โตนะครับตอนเป็นไข่อยู่นะไม่ขอซ้ําได้ไหมโอ้โหอันนี้คิมมี่นะครับไม่ใช่เนี่ย คิมมี่นี่ผมก็มีเกือบทบท,ทุกสก,กินแล้วอะได้จากการส่งนี่หละคือแบบได้มาบ่อยมากดากอนเดียร้องเพลงหรือเปล่าครับเมื่อกี้เฮ้ยคือจะไม่ได้วงล้อเลยสักตัวเลยหละครับตานี้เฮ้ยเกินไปเป้าจีเอเนิรฟไอดีผมแน่เลยอะโอ้โหดูดิครับเฮ้ยอันนี้แชทของแฟนดี เทียมเปนเนียนก่อนเฮ้ยขอซ้ายซ้ายเลยได้ไหมซ้ายเลยแบบซ้ายซ้าย <get> ซ้ายสวยครับเพื่อนเพื่อนมาแล้วว้าวอา โอ้โหในที่สุดก็มาวันนี้มาในรอบการันตีแต่ถือว่ารอบนี้เราดวงดีนะครับเพื่อนๆก็คือสุ่มแค่สี่รอบนะครับรอบที่แล้วเราสุ่มไป5รอบนะครับก็ประหยัดไปได้2 0 0 0เพชรเลยนะครับแต่ว่าไม่ได้วงล้อสักอันนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเพราะแบบมันมีแต่สกินซ้ำอะเนี่ยได้แต่สกินซ้ำทั้งนั้นเลยนะครับ <laughs> เพื่อนๆบอดสกินรอบนี้เราได้ซ้ำมากี่ตัวเนี่ย อืได้สกินใหม่มาแค่โอ้โหเพื่อนๆดูดิไอที่เขียนว่าเนี่ยได้เป็นกี่ชิ้นส่วนชิ้นส่วน1ิบชิ้นส่วนยี่สิบชิ้นส่วนน,วนี่อันพวกนี้คือสกินซ้ำนะครับดูสกินซ้ำที่ผมได้ดิโอ้คือซ้ำเยอะกว่าครึ่งอ่ะครับเยอะกว่าครึ่งอะอแต่ไม่เป็นไรเราได้สกินแฟนนีมาแล้วครับเหมือนว่าตรงความสําเร็จเนี่ยมันจะมีรางวัลสําหรับสกินแฟนนีด้วยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามากดดูกันรางวัลสําหรับสกินแฟนนี แล้วก็ไลลา,ลานั่นก็คืออิโมจิแฟนนี้ครับเพื่อนๆอิโมจินี้มันมีมูลค่าถึงหนึ่งหมื่นหมื่นเท่าไหร่นะเมื่อกี้เราส่งไปหมื่นเท่าไหร่ปดพันครั้งแรกแปดพันหมื่นเจ็ดพันเพชรครับเพื่อนสกินเอยอิโมจิแฟนนี้หมื่นเจ็ดพันเพชรเป็นแบบอะไรที่แบบสะสมคอลเลกชันครบแล้วอีพิกวันนี้ ลูกรักพ่อต้องมาแล้วไหนเอ่ยแฟนนี้ฉันอขอดูหน่อยอีกทีนึงขอจิ้มเล่นหน่อยนิดหนึ่งละกันซันนี้ กินไปทีนึงอันเนาะอันเนาะมีทําเป็นขวบเ่อเพื่อนมันทําเป็นข่ะแฟนน,น,นนีอ่ะนี่ขอจับนาำหน่อยได้ไโอ้โหจะปันเราซะง,งั้นโอเคก็ในที่สุดเราก็ได้มาแล้วนะครับเพื่อนๆสกินลูกรลักของเราครับแฟนนีนะซึ่งครั้งนี้ก็หมดไป8,000ประมาณ8,000เพชรน,นะครับเอ้ยไม่ถึงดีเพราะว่ามันได้สกินซ้ําเยอะไง ก็7000กว่าเพชรน,นะครับประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆประมาณ7 0 0 0เพชรน,นะครับโอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวสกินแฟนนี้แบบเกลียนๆให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับจะเกลียนยังไงเดี๋ยวรอดูในคลิปหน้าเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับได้มาแล้วลูกหลักของเราบา,บายยครับเพื่อนๆเ,เจอกันคลิปหน้า I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me gonna see success in me you ain't seen the rest i me. just want to be the best at what i know better than the rest just watch me grow put me to the test and watch me go this is my quest i'ma make it known they call me obsessive oh i know call me selective with my notes call me aggressive with my flow call me offensive even though Joey ain't gonna lie life's tough try to get by life's rough try to do it right it's not enough even though you try you still mess up but i'm still gonna fight for what i love still gonna die for what